ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ อาจารย์ก็จะมาอธิบายนะครับ ขั้นตอนการทำให้หน้าเว็บแอปพลิเคชันของเรานะนะครับ มันมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นการแสดงผล โดยใช้ ภาษาพื้นฐานนะครับ ภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับ บางทีแล้วมันยัง ยังดูไม่ค่อยสวยงามไม่น่าใช้นะครับ เราก็ จะมาลองนะครับทำให้หน้าตามันดูดีขึ้นนะครับ โดยใช้เครื่องมือที่มีให้ใช้อยู่แล้วนะครับ ที่มีชื่อว่า Bootstrap นะครับ Bootstrap Framework นี่ก็เราสามารถ ใช้งานได้ฟรีนะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มเริ่มดึงมาใช้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราไปที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ Google เข้าไปครับ แล้วก็ Boost Bootstrap นะครับ Bootstrap พิมพ์ bots นะครับก็ขึ้นมาเลือกเป็น Bootstrap นะครับ จากนั้นเราจะเห็นมีลิงก์ให้เราเข้าไปก็คลิกเข้าไปในลิงก์ครับ คลิกเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เราจะเห็นว่ามันมีตัวนี้ครับดาวน์โหลดครับดาวน์โหลดเนาะดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด นะครับ แล้วเราก็มาที่ นี่มันจะมี ตัว ซี ดี เอ็น via จี เอส Delivery อะไรนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวนี้กันนะครับ แต่ก่อนนะครับเราไปที่ ตัวไฟล์ index ของเราก่อนนะครับ ให้เราทำการ สร้างเป็นรูปแบบของ โครงสร้างของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ก็คือ เอช ที เอ็ม แล้วก็เลือกเป็น ห้า นะครับเลือกเป็นห้า นะครับจากนั้นนะครับให้ก๊อปนี่สคริปต์ของเราเนี่ยนะครับ ที่มัน น้อยกว่าคำถาม พี เอช พี เนี่ยจนถึงสุดท้ายเนี่ยนะครับ Copy นะครับ edit cut ก็ได้นะครับ edit cut แล้วก็มาวางในส่วนของ body นะครับ แล้วคลิกขวา paste ลงไปนะครับเราจะมาให้มันอยู่ในโครงสร้างของภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับ จากนั้นนะครับเราย้อนไปครับที่ตัวนี้ นะครับ ให้เราทำการ copy ครับนี่ ซี ดี เอ็น via เจ เอส delivery นี่แหละนะครับ มันจะมีตัวปุ่มตรงนึงนะครับ มันชื่อว่า copy to clipboard นะครับ เราคลิกตรงนี้เลยครับ คลิกเพื่อ copy จากนั้นมาที่ตรงนี้ครับ มาแล้วก็มา ตรงเมตาตรงนี้นะครับ ปัดบรรทัดลงมานะครับ ตรงนี้หนึ่งบรรทัด แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ paste ลงไปนะครับ อ่ะมันก็จะวางสคริปต์ยาวๆมาให้เราตัวหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้คือ เราสามารถเรียก Bootstrap มาใช้งานได้เห็นไหมครับ มี Bootstrap นะครับ เรียกแต่ว่าการใช้งานแบบนี้เราต้องออนไลน์ตลอดนะครับ เพราะว่ามันจะดึงออนไลน์มาให้นะครับ โดยที่เราไม่ติดตั้งนะอันนี้เราต้องเปิดอินเทอร์เน็ตเอาไว้นะครับนะแต่ว่าถ้าเราเขียนทั่วไปในเครื่องนี้เราก็ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีการเลือกใช้ Bootstrap แล้วเราก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับอ่ะโอเค วิธีการใช้งานยังไงนะครับ อาจารย์จะชอบอ่ะเหมือนเดิมครับ เหมือนอาจารย์เคยบอกก็คือว่าใน ดับเบิลยู สาม School เนี่ยนะครับ มันก็จะมีให้เลือกใช้ Bootstrap นะครับไปที่ Home นะนะครับไป Tutorial นะครับ แล้วก็มาที่ Bootstrap นะครับเวอร์ชันล่าสุดตัวนี้นะ ที่ใช้อยู่ก็ Bootstrap ห้า อาจารย์เราต้องการทำอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโครงสร้างของมันนะครับโครงสร้างของมันก็คืออไปที่ตกแต่งตารางแล้วกันตารางนะครับ ตาราง อาจารย์อยากได้ตารางประมาณนี้นะครับนี่ตารางตารางนี้นะครับ อาจารย์ก็ไปดูตัวอย่างครับเห็นไหมครับข้างบนเนี่ยเขาก็เหมือนกันนะเขาก็มาที่จริงเราเข้ามานี่เราก๊อปลิงก์นี้ก็ได้นะครับทีนี้อาจารย์อยากได้เป็นตารางประเภทลักษณะแบบนี้เนาะอาจารย์ก็ก็จะมาดูว่าโอเคตอนแรกนะครับ ตรงนี้นะสคริปต์ตรงนี้นะครับของเราที่เราเขียนขึ้นเราจะใช้คำว่า div class เท่ากับ con container นะครับ แล้วก็นี่ก็ slash div โอเคนะครับโอเค เห็นไหมรูปลักษณ์มันก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับรูปลักษณ์ก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ต่อไปอาจารย์อยากได้แบบยังไงนะครับ ก็คือแบบตารางนะครับ ตารางตาราง <coughs> เขาเรียกว่าเป็นตาราง class table split ตรงนี้นะครับ table class table อะไรเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ อาจารย์ก็จะก๊อปมาเลยนะครับมันมีคลาสตรงนี้ใช่ไหมนะครับ มันอยู่ตรงนี้อาอาจารย์ก็จะเปลี่ยนนะครับดูนะครับ refresh ดูอ่าเห็นไหมตารางเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตารางเปลี่ยนแล้วนะครับ โอเคอ่าแล้วก็มีอะไรอีกครับโอเคเห็นไหมว่า อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค <coughs> อ่ายกตัวอย่างของ การแก้ไขข้อมูลแล้วกัน แก้ไขข้อมูลเนาะแก้ไขข้อมูลนะครับ แก้ไขข้อมูล อ่าเพิ่มข้อมูลก็ได้ครับเพิ่มข้อมูลเนาะเพิ่มข้อมูลตัวนี้อาจารย์จะลองแก้ แบบเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะครับ อาจารย์ก็ก๊อปเหมือนเดิมครับ อาจารย์ก็จะ มาที่อาจารย์ก๊อปจากนี้ก็ได้นะครับ ลิงก์ตัวนี้สองตัวนี้มาก็ได้ ถ้าใครใช้ นะครับตัวตัวนี้จะคือต้น เอ่อเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหมายถึงว่า ที่มันสมบูรณ์แล้วเสถียรแล้วนะครับ แต่ถ้าตัว ตัวของที่เราก็มาจาก Bootstrap เวอร์ชันนี้มันเป็นแบบเบต้านะครับอ่ามันเป็นแบบอัลฟา อ่ารู้สึกว่าจะเป็นแบบอัลฟา อ่าเห็นไหมครับอัลฟาคือกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ ทดลองใช้ได้อยู่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่อาจจะยังไม่เสถียรนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด นะครับก็แล้วแต่นะครับเวอร์ชันห้าเราจะเอาตัวไหนก็ได้นะครับนะ โอเคแต่พื้นฐานก็เอาตัวไหนก็ได้ สมมติว่าเมื่อกี้ต้องการที่จะทำฟอร์มใช่ไหมครับฟอร์มก็คือตัว add form อาจารย์ก็ใส่เหมือนกันครับตัวนี้ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไป Control S นะครับบันทึกก็มาดูครับ refresh ดูอ่าเปลี่ยนไปแล้วเนาะ อ่าแล้วก็ อ่าเปลี่ยนจากตัว นี้ นะครับเปลี่ยนเป็นเหมือนกันครับ table อะไรเนี่ยนะครับ เปลี่ยนก็ก๊อปมาเลยครับแล้วก็มาเปลี่ยนตรง นี้นะครับ table class เท่ากับ table table class อ๋ออันนี้คือ ขาดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเราต้องมีถ้า ถ้าส่วนของ Bootstrap ต้องมีอ่าต้องมีคอนเทนเนอร์นะครับอ่า class อ่าไม่ใช่ div class นะครับเท่ากับ con container นะครับแล้วก็ slash div ครับ ได้ไหม ไม่ได้นะครับ action แบบ form class อ่า class เท่ากับ อ่า class เท่ากับ อ่า โอเคนะครับ อ่า โอ้ มันก็อาจจะสลับยาวไปนิดนึง อ่า ก็เป็น อ่า อันนี้อาจจะเป็น เรียกว่าเป็น อ่า อ่า เราก็สามารถที่จะ เป็นแบบ อ่ายกตัวอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูขยับตัวนี้นะครับ เราก็สามารถใส่อีกตัวหนึ่งก็ได้ครับ อ่าตัวที่เป็น ตัวปุ่มนะครับ ตัวปุ่มนะปุ่ม เราก็สามารถใช้ปุ่มก็คือ อ่า button นะครับ เช่นต้องการใช้สีอะไรดี สีน้ำเงินเนาะ นะ button type อ่า type button class สีน้ำเงิน class primary type button type submit อ่า class โอเค type submit อ่า class นะ นี่มานะครับ มาดูผล อ่าเห็นไหมครับก็มีปุ่ม อ่ามีปุ่ม แต่ถ้าเราไม่อยากให้ตัวนี้มันอยู่ในตาราง นะครับ เราก็ เห็นไหมครับ เราก็เอออันนี้ไม่ใช่ตาราง เอาให้มันอยู่ center นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นอยู่ในตารางใช่ไหมครับ เราอยู่ให้มันอยู่นอกตารางไม่ใช่ อ่าโอเคอ่าอันนี้ต้องเป็น อันนี้ก็ center form action ข้อนี้ไม่ได้นะครับ แต่มันก็จะยากหน่อยตรงที่ว่าเราใช้ของเขานะครับ มันก็เลยแบบ บันทึก บันทึก อืม อ่าโอเค อาจจะยากมันเด้งขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้อ่าอย่างเช่นขอกอไก่สามบันทึก บันทึกเรียบร้อยอ่าสาม ลบ อ่าลบได้นะครับอ่าเพิ่ม อ่ามันอาจจะอยู่ข้างบนหน่อยนะครับ นะแต่ถ้ามาอยู่ข้างล่าง อ่าถ้ามันอยู่ข้างล่าง slash td slash tr ไหม อืม ก็ต้อง นี่แหละครับก็ต้องมาเราก็ต้องมา td ก็ span เหมือนเดิมนี่แหละครับนะครับ เท่ากับ สอง slash td tr อันนี้ก็ต้อง tr ด้วย tr ด้วย โอเคนะครับประมาณนี้ แต่ถ้าเราต้องการให้มันปรับ อ่าอย่างนี้อาจจะ ต้องใช้ตัว นะครับ ตัวของ อ่าเขาเรียกว่าแถว table นะครับแถว นะครับแถวมาช่วย เรียกว่า div class row อืม อ่านี่ครับ div class row Div class row อ่า div class row อ่าแล้วก็ div class div class col แล้วก็อันนี้ก็เป็น slash div แล้วก็ slash div ปิดให้หมดนะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นสักห้า หก อ่านี่ก็ นะครับ อ่านี่เพิ่มมากขึ้นนะครับตัวนี้นะครับก็มันก็จะ เราก็ต้องมาเล่นโลอะไรอีกนะครับ <coughs> อันนี้ อ่าอันนี้ก็ได้นะครับ div class สมมุติว่าอันนี้ div class สามเนาะ แล้วก็ slash div นะครับ นี่ก็เหมือนกัน อ่าอยู่ตรงกลางนะครับ อ่าก็คือ ถ้าเป็น div class row มันก็คือแบ่งเป็นนี่ครับหลักการมันก็เปลี่ยนเป็น ตัวทั้งหมด สิบสอง คอลัมน์ นี่สิบสองนะทั้งหมด สิบสอง นะเป็น <coughs> แนวคอลัมน์ในการแสดงผล อาจารย์ก็เป็น row นะ ดังนั้นไอ้ช่องแรกเนี่ยอาจารย์ให้แสดงสามแถวก็คือเนี่ยแสดงสามแถว สามแถวนี้นะตัวแรกแต่ว่าไม่ต้องแสดงอะไรเลยข้างในนะครับก็ปิดด้วย div แต่แถวที่แต่คอลัมน์ที่ตั้งแต่สี่ สี่นับไปอีกหกเนาะก็คือสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใช่ไหมเก้านะครับ อันนี้คือแสดงแสดงแถวออกมา อ่าก็คือพวกนี้แสดง อ่า แล้วก็ แสดงแล้วก็ เห็นเนาะแสดงแล้วก็ปิด div นะครับแล้วสุดท้ายก็คือสาม ก็คือตรงนี้ก็ไม่ให้แสดงอะไรนะครับก็คือมันก็อยู่ตรงกลางพอดี นะ อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ คือตัวนี้ นะ โอเค นะครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างที่เราสามารถ ดึงมาใช้ได้แบบ นะครับลองศึกษาดูนะครับ อลองเล่นทีละตัวดูนะครับตัวไหนเข้าใจก็ลองมาเล่นดูนะครับอันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างของการสร้างตารางเอาที่มันเกี่ยวข้องนะ นะครับ อันนี้บันทึกใช่ไหมอันนี้มันคืออยู่ตรงกึ่งกลาง อันนี้อยู่กึ่งกลาง อันนี้ ไว้ใส่ตรงนี้แทนเลยนะครับ ตรงนี้กึ่งกลางปุ่มกึ่งกลางใช่ไหมนะครับปุ่ม input type ตรงนี้ก็ต้อง center ตรงไหนคือปุ่มก็คือ input type submit ตรงนี้ก็คือ slash center นะครับ ปุ่มก็อยู่กึ่งกลางนะครับ อาจารย์ก็ ทำในส่วนที่มันเกี่ยวข้องแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับสร้างปุ่มตรงนี้ก็สร้างได้ใช่ไหมครับเพิ่มข้อมูล เพิ่มข้อมูลก็เปลี่ยนใช่ไหมครับ เปลี่ยนก็เอาตัวนี้ก็ได้เนี่ยนะครับเปลี่ยน input type นะครับ ตัวนี้ type สมมุติ class นะครับมา ใน index นะครับเพราะ index เรามีการดึงตรงนี้อ้างอิงอยู่แล้วเนาะเราก็มาตัวนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเลยครับตัวนี้ colspan นะครับ แล้วก็ เราจะทำตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะ ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ นะครับก็คือ input type type เท่ากับนะครับ submit นะครับ class เท่ากับ อันนี้เราก็เปลี่ยน นะครับเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นนี้แล้วก็ value เห็นไหมครับก็ค่า ค่าก็คือนะครับ เพิ่มข้อมูล นะครับแล้วเราก็ ปิด แต่ว่ามันต้องมี input type submit value แล้วก็ต้องมี form form action เท่ากับ อันนี้ก็เป็น ตัว ตัวอะไรครับก็คือตัวนี้ใช่ไหม add form P H P add form P H P เนาะ อันนี้ก็ปิดด้วย slash form อ่า form action input type submit class submit ตรงนี้ปิดด้วย class submit value อ่านี่ value เพิ่มข้อมูลอ่าทีนี้มาดูครับ refresh อ่าอ่าขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับเห็นไหมเราก็ต้องมาเริ่ม แต่ก็มันก็ดูดีขึ้นก็ค่อยๆจัดเอานะครับนี่ก็คลิกเพิ่มข้อมูลอ่าก็มาเพิ่มข้อมูลอ่ามันก็ดูดีขึ้นนะครับ นะโอเค อันนี้คืออาจารย์ยกตัวอย่างของการนะครับนำส่วนเสริมนะครับที่เขานิยมใช้ก็คือตัว Bootstrap นะครับ มาดึงมาใช้นะครับ ให้การแสดงผลของเว็บแอปพลิเคชันของเราเนี่ยนะครับ ให้มันดูสวยงามน่าใช้นะครับน่าใช้ต่อผู้ที่เขามาใช้โปรแกรมของเรานะครับสำหรับตัวอย่างของการใช้นะครับ Bootstrap Framework นะครับพื้นฐานก็ประมาณนี้ครับ